สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะ pickacard กลับมาอีกแล้วค่ะ หัวข้อวันนี้นะ เป็น Request จากคุณโรส 2014 เนาะโหวตเข้ามาค่ะว่าแบบอยากจะดูหัวข้อว่าความสัมพันธ์ของเราเนาะแบบจบจริงๆแล้วเหรออะไรเงี้ยสำหรับคนที่ห่างๆกันไปเนาะเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากได้ topic นี้เหมือนกันเพราะว่ามีคนมาดูดวงหรือว่าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ค่อนข้างจะเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิด topic นี้โดนใจก็มาดูกันนะคะว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้คุณไม่แน่ใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะแบบยังจะไปต่อไหมหรือจริงๆมันจบแล้วเนาะเราก็มาดูกันจะเป็นคนที่ห่างๆกันไปแล้วก็ได้นะหรือว่าอาจจะยังอยู่ในความสัมพันธ์ก็ได้แต่เรารู้สึกว่าอยากรู้จังเลยเพราะตัวคุณเองรู้สึกว่าเหมือนเขาจะจบกับเราแล้วอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะ1 2 3 4ค่ะเลือกกองที่ดึงดูดสายตาคุณมากที่สุดนะคะกับความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นนะว่าสำหรับเขาแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของเราเนี่ยจบลงหรือยังโอเคมาเป็นเก็บไพ่กองอื่นก่อนมาเริ่มต้นกันที่กองที่1นะคะความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนั้นจบแล้วหรือยังนะมา ว้าว4ไม้5เหรียญ แล้วก็ Hierophant ถ้าความสัมพันธ์ของคุณ2คนเป็นแฟนกันใช้คำนี้ก่อนเนาะถ้ามีความสัมพันธ์เป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วอะไรแบบนี้เนาะคือมี commitment กันอะเปิ้ลจะบอกว่ายังไม่จบหรอกเพราะว่ายังมีความมั่นคงอยู่ค่ะมี4ไม้เป็นไพ่ของครอบครัวความมั่นคงเนาะแล้วมี Hierophant เป็นไพ่ของความมั่นคงอีกแต่ว่ามันเหมือนเขาเหนื่อย5เหรียญมันเป็นไพ่ของความเหน็ดเหนื่อยเหมือนกันเนาะแบบแบบเหนื่อยจังเลยท้อจังเลยทำไมมันต้องพยายามเยอะมันอาจจะเป็นเขาเหนื่อยหรือคุณเหนื่อยก็ได้นะแต่มันเป็นการพักเบรกเฉยๆค่ะเปิ้ลยังไม่เห็นว่าเป็นการจบนะใช้คำนี้สำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ชัดเจนส่วนใครที่เป็นคนคุยความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยเปิ้ลก็รู้สึกว่าเขาก็เหนื่อยเหมือนกันแล้วมันมี11 11ขึ้นมาหรือเป็นไพ่สี่ไม้อะมันเป็นไพ่ที่บ่งบอกถึง twin flame อะไรอย่างงี้เหมือนกันความสัมพันธ์ของคุณสองคนมีความผูกพันกันนะ เปิ้ลไม่รู้ว่าคุณคุยกันมายาวนานแค่ไหนแต่ว่ามันมีความเป็นครอบครัวค่ะมันมีความมั่นคงเพราะฉะนั้นมันอาจจะแค่เหนื่อยหรือว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องแบบหน้าที่การงานหรือการเงินทำให้มันมีการพักเบรกกันไปแบบนี้ก็ได้เนาะมันก็เลยอาจจะยังเขาเรียกนะมันเลยแบบเหมือนนิ่งๆเนิบๆกันไปอะเป็นขอ5เหรียญเนี่ยค่ะว่า5เหรียญคืออะไร ให้กับกองนี้เนาะ5เหรียญคือ The Moon มันมีความไม่สบายใจหรือความกังวลมากเกินไปหรือเหนื่อยอย่างที่บอกแหละ ใต้สำรับเป็น Justice ค่ะถ้าเกิดเป็นแฟนกันอะชัดเจนอยู่แล้วเนาะถ้าเป็นแฟนกันเป็นครอบครัวกันมันจะมีความชัดเจนถูกต้องเกิดขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนอยู่เปิ้ลคิดว่ามันเหมือนเขาอาจจะไม่แน่ใจว่าทิศทางของความสัมพันธ์อะมันจะออกหมู่หรือออกจ่าจะซ้ายหรือขวารวมถึงคุณด้วยเนาะแต่เปิ้ลคิดว่าตอนนี้ยังไม่จบหรอกมันยังไม่มีไพ่การจบเนาะเพราะว่าตอบตาม topic ของเราเนาะว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจบหรือยังเปิ้ลรู้สึกว่ายังแต่ว่าเขาอาจจะไป ครุ่นคิดใช้คำนี้แล้วกันนะครุ่นคิดว่าจะเอายังไงดีมันมีความกังวลไม่สบายใจคลุมเครือแล้วก็เหนื่อยในความสัมพันธ์นี้ค่ะไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรเนาะแต่ละคนอาจจะรู้ว่าเคสของตัวเองคืออะไรแต่ว่าเขาไปตามหาความยุติธรรมอยู่ว่าจะทำยังไงให้มันแฟร์ที่สุดดีที่สุดหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ โอเคอันนี้คือกองที่1เปิ้ลเปิดไพ่ Love Message Oracle Card ให้เนอะว่า อีกสัก3ใบแล้วกันเนอะว่าคนคนนี้ค่ะถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันช่วงนี้เนอะเขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณเนอะเผื่อว่าแบบเราอยากรู้ว่าเขาคิดอะไรเนอะเราก็จะได้รู้นะ ลึกๆแล้วคุณรู้ความจริงดี เห็นไหมเหมือนที่เปิ้ลพูดเมื่อกี้ว่าจริงๆคุณรู้แหละว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไง ต่อมาฉันไม่เคยลืมคุณเลยแม้ว่าคุณอาจจะคิดว่าฉันลืมก็เถอะเห็นปะยังไม่จบนะแต่เปิ้ลคิดว่าเขาพักเหนื่อยมากกว่านะคะอีกใบนึงค่ะหยุดทำให้ฉันรักคุณมากกว่านี้ได้แล้วเปิ้ลคิดว่า <laughs> เขายังรักคุณอยู่ค่ะความชัดเจนนะเปิ้ลคิดว่า ยังไปต่อ มันยังไม่จบง่ายๆในตอนนี้หรอกแต่ว่าถ้าตอนนี้สถานการณ์มันคือความเงียบเนาะมันเหมือนกับคุณก็เหนื่อยเขาก็เหนื่อยหรือว่ามันมีความคลุมเครือมีปัญหาอะไรสักอย่างอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวการงานการเงินหรืออุปสรรคต่างๆนานาที่ทำให้เขาจะต้องแบบพักเบรกความสัมพันธ์ก่อนนะไปทำอย่างอื่นก่อนนะที่เป็น priority มากกว่านะหรือว่ามันมีปัญหาความสัมพันธ์ของคุณสองคนก็ได้นะซึ่งเขาก็ต้องไปแก้ปัญหาเนาะซึ่งยังไงก็ตามมันจะมีความยุติธรรมเกิดขึ้นแล้วก็พอเขาตัดสินใจได้หรือพร้อมเขาจะกลับมานะโอเคประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่1ต่อมาคนที่เลือกกองที่2บ้างค่ะกองที่2มาไพ่ที่ขึ้นมานะคะ3เหรียญ4ถ้วยแล้วก็ High Priestess ก็ยังไม่จบเหมือนกันนะกองเนี้ยแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเขารู้สึกกับคุณเหมือนตอนเนี้ยถ้าความสัมพันธ์นะอาจจะเป็นคนคุย หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนๆกันคุณอาจจะชอบเขาแล้วก็มันอาจจะมีความรู้สึกแบบแบบเขาเรียกนะเขาอาจจะรู้สึกก็ได้ว่าคุณชอบเขาหรือเปล่าเขาก็เลยพยายามเว้นระยะถ้าในกรณีของการที่คุณเป็นเพื่อนกันในที่ทำงานหรือเป็นเพื่อนอะไรกันก็ตามเนาะแล้วแอบชอบเขาเขารู้สึกค่ะว่าคุณน่าจะมีความพิเศษอะไรกับเขาเนาะซึ่งถามว่าเขาอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ได้ชอบคุณขนาดนั้นใช้คำนี้เนาะต้องดูกรณีแต่ละเคสนะถ้าคุณชอบเขาแล้วคุณเป็นเพื่อนกับเขาไม่ว่าจะเป็นเพื่อนที่ทำงานเพื่อนมหาลัยเพื่อนอะไรหรือว่าเพื่อนแนะนำให้รู้จักอะไรก็ตามนะมันเหมือนกับเขาอะยังไม่พร้อมจะรับรักของคุณมันเหมือนกับว่าเขารู้นะว่าคุณชอบนึกออกปะมันมี High Priestess ค่ะมันคิดว่าเขารู้แต่ว่าเขาอาจจะยังไม่พร้อมที่จะรับรักไม่ว่าเคสกรณีใดก็ตามแต่ว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณอะคือเป็นเพื่อนอยู่และถ้าเป็นเคสแบบนี้เปิ้ลก็รู้สึกว่ามันจะมีการพูดคุยกันอยู่ดีเนอะคืออาจจะต้องเจอกันในที่ทำงานหรือว่าต้องมีอะไรที่ต้องคุยกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้ขาดนะ แต่แค่ว่าถ้าถามว่าสำหรับเขาแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันจบลงหรือยังคือถ้าเกิดเป็นเพื่อนกันอยู่มันก็จะยังเป็นเพื่อนกันต่อไปนะยังไม่ได้พัฒนาอะไรไปไหนแต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ของคุณเคยเป็นแฟนกันแต่งงานแล้วหรือว่าเป็นคนคุยใดๆก็ตามแล้วมันเงียบหายไปเขาอยากคุยกับคุณค่ะมันมีไพ่3เหรียญเนอะมันเหมือนอยากจะมาเคลียร์ใจ พูดคุยอะไรที่มันไม่ได้ดั่งใจอยากกลับมาปรับจูนเนาะ แล้วก็ High Priestess คือมันมีความกังวลเยอะค่ะ ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่า เอ้ย คือเขาจะกลับมาคุยกับคุณไหมนะ ก็ต้องบอกว่าเขาจะกลับมาคุยค่ะ มาขอไพ่ High Priestess หน่อยค่ะ แปลว่าอะไรคะ6ถ้วยแน่นอนค่ะ มันจะมีการกลับมาพูดคุยกับคุณแน่นอน เพราะว่าถ้าตอนนี้คุณกับเขาไม่ได้คุยกันนะ ถ้าคุณเป็นแฟนกันคนคุยหรือว่ามีความสัมพันธ์แบบแต่งงานแล้วหรืออะไรเงี้ย มันมีความคิดถึงค่ะ มีความคิดถึงแล้วเขาจะกลับมาพูดคุยกับคุณแน่นอน มี6ถ้วยและมี High Priestess อีก ในใจคุณคิดถึงเขา เขาก็คิดถึงคุณ เปิ้ลคิดว่ากองเนี้ยคุณ2คนมีความลิงก์กันในเชิงความรู้สึกเหมือนกัน ถ้าคุณรู้สึกคุณคิดถึงเขานะ เขาก็จะคิดถึงคุณเหมือนกัน ในขณะที่ถ้าเกิดว่าอยู่ๆคุณแบบไม่ได้คิดถึงเขาแล้วอยู่ๆมันแบบแวบขึ้นมา แปลว่าช่วงนั้นเขาอาจจะคิดถึงคุณอยู่ก็ได้ มี Temperance ใต้สำรับค่ะ แปลว่ามันมีความคิดถึงจริงๆเนาะ Temperance ก็เป็นหนึ่งในไพ่ที่แปลว่าคิดถึง เพราะฉะนั้นมันจะมีการกลับมาพูดคุยกันเร็วๆนี้นะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวค่ะว่าความสัมพันธ์นี้จะจบไปแล้ว มันยังไม่จบถ้าเกิดเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์กัน แล้วเงียบๆกันไป มันจะมีการกลับมาพูดคุยเคลียร์ใจหาทางออกร่วมกันนะว่าจะเป็นในทิศทางไหน เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าถามอ่ะมันยังไม่จบหรอก ส่วนใครที่เป็นคนที่แบบแอบชอบเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันอย่างนี้นะเขาก็ยังไม่ได้คิดอะไรกับคุณมากกว่านั้นเนาะเขาก็คิดกับคุณเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรแบบเนี้ยนะคะ ต่อมาเปิ้ลขอเปิด Love Message Oracle Card ให้3ใบแล้วกันเนาะ ในกรณีที่คุณไม่ได้คุยกับเขามาแบบพักหนึ่งอะไรเงี้ย ตอนนี้เขามีข้อความอะไรอยากจะบอกคุณสัก3ใบ นะคะ ใบแรก ฉันพยายามหาคำพูดดีๆที่จะพูดกับคุณเห็นปะ เขาคิดอยู่เขาจะกลับมาพูดกับคุณค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันอาจจะเป็นช่วงแบบคิดทบทวนว่าจะเอายังไงดีอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ ถ้าคุณจากไปโดยไม่มีเหตุผลก็ไม่ต้องกลับมาพร้อมคำแก้ตัวอะถ้าคุณเป็นคนไปนะ เขาอาจจะเหมือนรู้สึกว่าแบบ แบบ ไม่ต้องกลับมาแล้วอะไรเงี้ย แต่ในใจคือคิดถึงคุณนะ ซึ่งมันก็คิดว่ามันก็เป็นคำพูดแบบแนวเชิงประชดประชันมากกว่า เพราะสุดท้ายแล้วเขาก็จะเป็นคนอยากคุยกับคุณอยู่ดีนะ ภายในตัวฉัน ฉันยังคงอยู่และจะอยู่เสมอไป เห็นปะ ภายในตัวคุณ ไม่ใช่ในภายในตัวฉัน ภายในตัวคุณ ฉันจะยังคงอยู่และจะอยู่เสมอไป แปลว่าเขาอยากจะอยู่กับคุณตลอดเวลาเนาะ จากไพ่ที่ขึ้นมาแบบเนี้ยเนาะ แปลว่าจริงๆเห็นไหม เขาอะพยายามจะหาทางคุยกับคุณอยู่ แล้วก็เขารู้สึกว่าเขายังอยู่กับคุณเสมอ เหมือนยังคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลาเนาะ แต่ว่าไอ้คำพูดตรงกลางเนี่ยมันเหมือนคำพูดประชดประชันมากกว่าว่า ถ้าเธอจะไปเธอก็ไปเลยอะไรเงี้ย ทั้งที่จริงๆก็คือยังอยากให้อยู่นะ เพราะฉะนั้นกองนี้มันก็รู้สึกว่ายังไม่ขาดอยู่ดีเนาะ มา ต่อมากองที่3ค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ5ไม้ โอ้ ทะเลาะกัน 9ไม้ โอ้โห 5ไม้ 9ไม้ แล้วก็6ไม้ โห ไม้ ไม้หมดเลยอะ 5ไม้ 9ไม้ 6ไม้ โอเค ตอนนี้เปิ้ลคิดว่าความสัมพันธ์อะยังไม่จบหรอกนะ เพราะว่าจากไพ่มันไม่ได้เป็นไพ่จบเนอะ แต่ถามว่าเหนื่อยไหมเหนื่อย ถามว่ามันอาจจะเป็นเหตุที่เพิ่งทะเลาะเบาะแว้งกันไปก็ได้ หรือว่าตัวคุณเองก็สับสนว่าจะเอายังไงกันแน่ แต่ว่ามันยังไม่ได้จบขาดใช้คำนี้แล้วกันเนอะ มันอาจจะเป็นการที่ทะเลาะกันไป มีปัญหาเหมือนมีความแบบคอนฟ lict อะไรก็ตาม แล้วเลิกคุยกันไป เพราะต่างคนต่างพักเบรก ต่างคนต่างไปเหมือนแบบแบบไม่ไหวแล้วเหนื่อย แบบว่าทะเลาะกันเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเนอะ แล้วก็แบบคาราคาซังหลายรอบแล้วอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ แต่มันยังเป็นไพ่6ไม้เป็นไพ่ใบสุดท้ายค่ะ เป็นไพ่ของ Victory คือ คุณก็ยังอยากที่จะไปต่อ คุณก็ยังอยากจะได้ชัยชนะในความสัมพันธ์นี้รวมถึงเขาด้วยเนอะ เปิ้ลก็รู้สึกว่า ตอนเนี้ยมันเหมือนพอมันทะเลาะกันไป ถามว่ามี passion ต่อกันไหม ถามว่ามีความรักอะไรกันไหม มันอาจจะเป็นความเหนื่อยซะมากกว่า ซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่เข้ามาดูเปิ้ลคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ คบกันมานาน เป็นแฟนแต่งงานหรืออะไรเงี้ย แต่คบกันมานาน รู้จักกันมานานละ แล้วมันก็มีความขัดแย้งที่คาราคาซังยืดเยื้อ เนี่ย แล้วมันก็เลยเหมือนแบบเหนื่อยจังเลยอะ พอเหนื่อยปุ๊บพอทะเลาะกันตอนนี้มันเลยเหมือนแบบดีดตัวออกห่างจากกันเพื่อไปพัก ต่างคนต่างไปหาแบบไปหาที่พักใจก่อนจะได้ไม่ต้องทะเลาะไปมากกว่านี้ เพราะว่ากลัวว่าถ้าเกิดยังกลับมาคุยกันอีกอะ เปิ้ลคิดว่ามันอาจจะรุนแรงกว่านี้ก็ได้ คุณอาจจะคิดอย่างนี้แล้วรวมถึงเขาด้วยเนาะ มันก็เลยแบบอ่ะพักก่อนไปสงบจิตสงบใจให้ต่างคนต่างเหมือนแบบอารมณ์ดีขึ้น เพราะไพ่ไม้ก็ต้องบอกว่าคุณสองคนก็ค่อนข้างจะมีความใจร้อนทั้งคู่เนาะ เวลาคุยกันมันก็อาจจะเหมือนปะทะกันนะ มันเหมือนเนี่ยเห็นไหมขี่อัศวินแล้วก็เหมือนพยายามเอาดาบแทงกัน คุณอาจจะเหมือนแบบอยู่ในสงครามกันตลอดเวลาเลยก็ได้นะ เพราะฉะนั้นมันเป็นช่วงที่คุณอ่ะไปพักเบรกก่อน เอาตัวเองให้แบบโอเคก่อนเนอะ อารมณ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณค่อยหาวิธีว่าจะทำยังไง ซึ่งเขาก็เหมือนกันค่ะ เขาก็อยากจะพักเบรก ความสัมพันธ์เนี้ยเปิ้ลเห็นว่ายังไม่จบ แต่ถามว่ามันจะมีการกลับมาพูดคุยกันเร็วๆนี้ไหม ก็อาจจะไม่นะ เพราะว่ายังเหนื่อยอยู่เลยอะ 5ไม้แล้ว9ไม้ค่ะ 6ไม้ ขอไพ่ขยาย6ไม้นะคะ คุณ2คนยังจะกลับมาพูดคุยคืนดีกันใช่ไหมคะ 6ไม้ ขอไพ่ขยายนะคะ อยากรู้ เพราะว่า6ไม้เปิ้ลยังรู้สึกว่ายังอยากไปต่อนะ The Hermit เนี่ยยังต้องหาทางออกอยู่ เปิ้ลรู้สึกว่ามันจะต้องใช้ความคิด <coughs> ในการหาทางออกมีคิงถือดาบค่ะ ช่วงนี้มันจะนิ่งแน่นอน เปิ้ลรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเพิ่งทะเลาะ เพิ่งจะมีปัญหาประเด็นกันล่าสุดก่อนที่จะมาดูคลิปอะไรแบบนี้เนาะ แล้วพอมันเกิดเหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกว่า energy ของพลังงานความใจร้อนหรือความวู่วามหรือการแบบอารมณ์ยังไม่โอเค ยังอยู่ค่ะ แล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าต่างคนต่างพักเบรก เขาเป็นคนที่มีอีโก้ด้วยนะ เพราะว่าปัญหาเดิมๆมันอาจจะคาราคาซังแล้วเป็นอย่างเงี้ยหลายรอบแหละ พอต่างคนต่างเบื่อต่างเหนื่อย มันเหมือนกับว่าอยากจะพักเบรกไปอยู่กับตัวเองค่ะ เพื่อหา คำตอบหรือทางออกที่ดีที่สุด นะ เขาเป็นคิงถือดาบด้วยตอนนี้หมายความว่าพยายามจะเหมือนแบบใช้เหตุใช้ผลในการตัดสินใจ ไม่อยากจะกลับมาพูดคุยด้วยอารมณ์และ เขาก็จะรู้ว่าคุณเป็นคนที่แบบ ใช้อารมณ์ก็ได้ หรือตอนนี้คุณอาจจะอารมณ์ไม่โอเค เขาจะไม่เข้ามา และตัวเขาเองด้วยก็ต้องทำให้อารมณ์โอเคก่อน แล้วค่อยกลับมาคุยกันด้วยเหตุด้วยผลเนาะ ซึ่งเขาอะจะต้องหาทางออกได้ก่อนว่าจะแก้ปัญหายังไง ถึงจะกลับมาคุยกับคุณนะ และก็ไปต่อนะ ไพ่6ไม้ เป็นคิดว่ามันยังมีความอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์ เหมือนอยากจะแบบ success อะเนาะ victory เนาะ ประสบความสำเร็จในความสัมพันธ์อยู่ดี คือไม่ได้เห็นว่าอยากจะเลิกรานะ ใช้คำนี้แล้วกัน ในกรณีที่เป็นคู่เป็นแฟนกันมานานนะ หรือแต่งงานแล้วนะ ไม่ได้เป็นแบบนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนคุยคุยอ่ะ เป็นใช้คำนี้ ถ้าเป็นคนคุยคุย หรือว่าเพิ่งคุยคุยกัน หรือว่าคุณไปชอบเขาหรือใดๆก็ตามอ่ะ มันเป็นไพ่ไม้เนาะ ยังไม่ได้เป็นไพ่ถ้วย เพราะรู้สึกว่าถ้าความสัมพันธ์นี้มันยาก ใช้คำนี้เนอะ ไม่แน่เขากลับมาพูดกับคุณอ่ะ มันอาจจะเป็นการกลับมาตัดจบก็ได้ มันออกได้2เวนะ สำหรับคนที่แบบยังไม่ได้มีความผูกพันลึกซึ้ง ใช้คำนี้เนาะ ยังไม่ได้แบบคุยกันมานาน หรือว่าผูกพันอะไรแบบมากมายอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมันเหนื่อยจนเกินไปอ่ะ มันก็รู้สึกว่าเขาก็อาจจะตัดจบได้ แต่ถ้าเกิดกลับมาแล้วความสัมพันธ์มันดีขึ้น ปรับปรุงได้แก้ไขได้ ก็มีทิศทางว่าจะไปต่อนะ มันไม่ได้ฟันธงว่า มาปุ๊บเพื่อจะแบบเคาะเลิกอะไรเงี้ย แต่เปิ้ลยังไม่เห็นว่ามันจบ ใช้คำนี้แล้วกันเนาะ อ่ะ มาเปิ้ลเปิดไพ่ Love Message Oracle Card ค่ะ ให้3ใบในกรณีที่คุณกับคนคนนี้ไม่ได้คุยกันมาพักหนึ่งเนอะ อยากรู้ว่าเขามีข้อความอะไรในใจอยากจะบอกคุณบ้าง สัก3ข้อความนะคะ อันแรก ฉันรู้ว่าฉันรักคุณก่อนที่ฉันจะได้พบคุณเลยนะ อ่ะ เห็นไหม เขายังรักคุณอยู่นะ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยการทะเลาะเบาะแว้งด้วยอีโก้ด้วยแบบความเหนื่อยอะไรเงี้ย ก็เลยเหมือนอยากจะพักก่อนเนอะ การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ เห็นไหม เขาจะไปต่อค่ะ แต่ว่าไอ้การที่เขาจะไปต่อมันก็ไม่ได้แปลว่าเป็นเหตุผลให้คุณสามารถจะทำอะไรเขาก็ได้ หรือว่าการที่คุณรู้ว่าเขารักคุณ คุณจะสามารถแบบทำอะไรตามนิสัยตัวเองโดยที่แบบไม่สนใจเขาไม่ได้เนอะ ฉันพยายามมามากแล้ว ถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยก็แล้วกันเนี่ย เขาก็เลยถอยห่าง เปิ้ลไม่รู้ว่าการทะเลาะเบาะแว้งอันเนี้ยมันอาจจะเป็นการที่ทะเลาะเพราะคุณอยากเอาชนะ หรือทะเลาะด้วยเพราะอะไรอะไรอย่างงี้เนาะ มันอาจจะมีหลายกรณีนะ แต่ว่าโอเค คุณอย่า ถ้าคุณยังรักเขา เปิ้ลใช้คำนี้แล้วกัน คุณอย่าเอา เหมือนให้เขาพยายามทำอะไรที่ตามใจคุณอะไรเงี้ย แล้วก็เหมือนแบบทำให้เขาไม่มีความสุข แต่คุณมีความสุขอยู่คนเดียว ความรักมันก็จะไม่โอเค มันเหมือนแบบเนี้ย จากไพ่ที่เห็นนะ มันเหมือนกับว่า เขารักคุณนะ แต่คุณก็พยายามเรียกร้องนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จากเขาจนแบบเขาเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้ก็ได้ เนี่ยเขาเลยบอกว่าเขาพยายามมาละมากละ ถ้าเกิดยังต้องการเขาก็บอกเขาละกัน ตอนนี้เขาขอไปพักเหนื่อยก่อนอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ เพราะฉะนั้น อ่ะ เราลองคิดดูค่ะว่ากรณีของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ต่อมากองสุดท้ายค่ะ กองที่4 ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ 5 ดาบ โห โหดๆทั้งนั้นเลยเนาะ 5 ดาบค่ะ แล้วก็อัศวินถือเหรียญ แล้วก็ Emperor โอเค เปิ้ลคิดว่ากองเนี้ยคือกองที่แล้วยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะกองเนี้ยมันอารมณ์คล้ายๆสงครามเย็นเหมือนกันบางทีถ้าเกิดคุณทำอะไรให้เขาไม่ได้ดั่งใจเปิ้ลก็จะบอกว่ามันก็อาจจะอยู่เขาก็อาจจะ fade out ไปเลยก็ได้คุณอาจจะรู้สึกว่าทำไมมันนิ่งทำไมเขาไม่ทักมาทำไมเขาแบบกลายเป็นหายหรือคุณสองคนทะเลาะกันจริงๆก็ได้นะแล้วมันก็กลายเป็นว่าเขาก็ค่อยๆเว้นระยะจากคุณเพราะฉะนั้นเราต้องลองดูค่ะว่าปัญหาของคุณคืออะไรนะถ้าเกิดว่าคุณ ไปพูดอะไรหรือทะเลาะอะไรกันกับเขาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจจริงๆเนาะเปิ้ลรู้สึกว่าเขาจะไม่พูดนะว่าเขาไม่โอเคหรืออะไรแต่เขาจะใช้วิธีการ fade out หรือว่าถอยห่างจากคุณ แล้วก็ไปใช้ชีวิตของเขาแล้วก็ไม่สนใจคุณอะไรแบบนี้นะ5ดาบคืออะไรคะขอ1ใบให้5ดาบหน่อยค่ะThe Hermit ค่ะเนี่ยเงียบใช้ความเงียบเห็นปะมันถึงบอกว่ามันเหมือนสงครามเย็นเหมือนกันนะว่าจะยังไงดี เหมือนเขาไม่ค่อยโอเคกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ถามว่าเขาจะจบเลยไหมจากไพ่เปิ้ลยังไม่ได้เห็นนะแต่ว่าเหมือนเขาจะไม่ทำอะไรนึกออกปะถ้าคุณไม่ทักไปใช้คำนี้ถ้าคุณไม่ได้ทักไปแล้วเขายังรู้สึกไม่โอเคกับคุณอยู่เขาก็จะไม่คุยกับคุณนะเหมือนเขาก็จะไปโฟกัสที่งานหรือว่าโฟกัสที่ตัวเองใช้คำนี้แล้วกันเขาจะไปโฟกัสที่ตัวเองค่ะถ้าเกิดคุณแบบไม่ได้ดั่งใจเขาก็รู้สึกว่าไม่ได้จำเป็นจะต้องคุยอะไรกับคุณเยอะเพราะฉะนั้นในกรณีถ้าเป็นแค่คนคุยกันนะเป็นไปได้ค่ะว่าเขาก็จะเหมือนชิ่งอะใช้คำว่าชิ่งกันแล้วกันนะมันอาจจะยังไม่เรียกว่าเลิกหรือจบเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการเริ่มต้นสานสัมพันธ์นึกออกปะแต่เขาจะรู้สึกว่าถ้าคนนี้ไม่ใช่หรือว่าคุยแล้วมันไม่โอเคมันไม่คลิกหรือว่าเราไปพูดอะไรให้เขารู้สึกไม่โอเคเขาก็จะค่อยๆเฟดเอาไปจากเราแล้วเขาก็ไปใช้ชีวิตของเขาต่อไปอะไรแบบนี้เนาะแต่ถ้าคุณเป็นแฟนกันหรือว่ามีความสัมพันธ์กันแล้วไม่ว่าจะเป็นแฟนกันหรือแต่งงานแล้วนะ เปิ้ลคิดว่าเขาน่าจะแบบพักเบรกมากกว่าแต่เขายังไม่ได้จบกับคุณ Emperor คืออะไรคะขออีกหนึ่งใบค่ะ โอเคสี่ไม้ยังไม่จบค่ะ โอเคใต้สำรับเป็น1ถ้วยด้วยแปลว่ายังไม่จบสำหรับคนความสัมพันธ์ที่แบบเป็นแฟนกันหรือว่าแต่งงานแล้วนะ มันคิดว่าคุณอาจจะมีความขัดแย้งกันนั่นแหละจากอีโก้การอยากเอาชนะหรือใดๆก็ตามอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าโอเคงั้นเขาไปพักก่อนเขาไปทำงานหาเงินพักใช้ชีวิตของเขาไปแล้วก็ให้คุณอารมณ์เย็นแล้วเขาอารมณ์เย็นก่อนแล้วค่อยกลับมาพูดคุยกันอะไรแบบนี้นะแต่มันมีไพ่สี่ไม้เป็นไพ่ความมั่นคงค่ะแล้วก็เป็นไพ่หนึ่งถ้วยด้วยคือจะมีการกลับมาพูดคุยกันเพราะฉะนั้นมันจะมีการกลับมาคืนดีกันนะแต่ถ้าในกรณีที่คุณเป็นแค่คนคุยอะมันรู้สึกว่า มันจะมีการเฟดเอาท์อย่างที่บอกถ้า มันเหมือนยังไม่ได้เริ่มเนอะถามว่าจบเลยไหมมันก็เหมือนกับว่าเขาก็ยังคุยกับคุณได้นะแต่เขาจะไม่มาแบบไม่ได้มาจีบคุณแล้วอะเข้าใจปะถ้าสมมติเป็นคนคุยนะหรือว่าเพิ่งเริ่มนะมันเหมือนกับว่าจากที่ตอนแรกเหมือนจะจีบอาจจะไม่ได้จีบละเพราะรู้สึกว่าไม่น่าใช่เขาก็จะคุยกับคุณในเชิงที่เป็นแบบธุระการงานถ้าคุณกับเขาทำงานที่เดียวกันหรือดีลกันเรื่องการงานมาก่อนหน้านี้เนอะจากที่แบบอาจจะเหมือนรู้สึกว่าจะพิเศษหรือเปล่าเขาก็จะถอยค่ะถอยกลับไปเป็นแบบธรรมดาแล้วก็จะไม่ได้มาคุยอะไรคุณเยอะถ้าคุณไปคุยกับเขาถามว่าคุยไหมมันก็รู้สึกว่าเขาก็คุยกับคุณนะแต่ว่าเขาก็จะไม่พูดหรือว่าแบบ อยากจะพัฒนาอะไรกับคุณหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เนาะมันคิดว่าน่าจะเป็นเคสอารมณ์ประมาณนี้ต่อมาเปิด Love Message Oracle Card ให้ค่ะสำหรับคนที่ ห่างหายกันไปแล้วเนาะไม่ได้คุยกันมานานแล้วอยากรู้ว่าตอนเนี้ยถ้าเขามีข้อความอยากจะบอกคุณเขาอยากจะบอกอะไรคุณ บ้าง มาค่ะ คุณเป็นได้แค่เพื่อนกับคนที่คุณตกหลุมรักไม่ได้หรอก ถ้าเกิดคุณตกหลุมรักคุณอาจจะรู้อันนี้มันอาจจะเป็นคำพูดของคุณก็ได้นะเหมือนกับว่าถ้าเกิดคุณชอบเขาคุณก็อาจจะเป็นเพื่อนกับเขาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยแต่เปิ้ลคิดว่าเขาเป็นเพื่อนกับคุณได้นะเปิ้ลรู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนกับคุณได้คือสามารถคุยกับคุณได้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเขาเนี่ยถ้าเขาชอบคุณจริงๆนะแล้วเขารู้สึกว่าคุณไม่ชอบซึ่งเปิ้ลคิดว่าไม่น่าใช่อันนี้น่าจะเป็นคุณมากกว่าเพราะคุณมาดูอะแปลว่าคุณมีใจให้เขาแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้เท่าที่เปิ้ลเห็นคือถ้าเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกับคุณหรือเป็นเพื่อนกับคุณใดๆก็ตามที่ต้องทำงานพบปะพูดคุยในเรื่องหน้าที่การงานธุระปะปังอะ ถ้าเขาแบบรู้สึกว่า คุณน่าจะไม่ใช่แล้วล่ะคุยไปคุยมารู้สึกว่าไม่คลิกหรือว่าไม่ใช่เขาก็จะไม่บอกคุณนะเขาก็แค่จะถอย เหมือนถอยไปเป็นสถานะเพื่อนปกติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันอยู่ที่คุณค่ะว่าคุณจะโอเคไหม เนาะต่อมามันเป็นรักแรกพบฉันรู้เลยฉันเกิดมาเพื่อเป็นของคุณอันนี้กรณีถ้าเขาชอบคุณนะอย่างที่บอกว่าถ้าเกิดว่ามันมีการที่แบบเป็นแฟนกันแล้วหรือว่าโอเคถ้าเป็นคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จริงแต่ว่ามันมีการพูดคุยกันมานานอะไม่ว่าต้องเป็นปีอะไรเงี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบชอบแล้วก็ยังมีความชอบอยู่ก็ยังอยากไปต่อแต่ว่าในระหว่างที่เรียนรู้กันมันอาจจะมีจุดที่แบบ ไม่ได้ดั่งใจหรือทะเลาะกันไปหรืออะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยจำเป็นที่เขาจะต้องไปพักเบรกก่อนเนอะไปแบบใช้เวลาอยู่กับตัวเองนู่นนี่นั่นแล้วให้คุณอารมณ์เย็นเขาอารมณ์เย็นก่อนแล้วค่อยกลับมาพูดคุยกันอะไรเงี้ย เนอะอีกใบนึงค่ะฉันปล่อยคุณไปเพราะฉันรักคุณ นะ เนี่ยถ้าเกิดเขารู้สึกดีกับคุณแต่เขารู้สึกว่าเราคงเข้ากันไม่ได้หรือว่าแบบเราเป็นเพื่อนกันเถอะเขาก็จะเหมือนค่อยๆเฟดเอาอย่างที่เปิ้ลบอกแหละ เนาะเขาก็เลยจะปล่อยคุณไปแต่ถ้าคุณกับเขาคบกันมานานอย่างที่บอกอ่ะเขาไม่ปล่อยคุณไปหรอกเนี่ยอันเนี้ยมันไม่จริงเขาจะต้องกลับมาแน่นอนเพราะมันมีไพ่สี่ไม้เป็นไพ่ twin flame ด้วยเนาะเขาจะกลับมาแน่นอนนะคะโอเคจบไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card ในวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์แล้วก็มาพูดคุยกันได้นะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะใครมี topic อะไรอยากจะให้ทำก็คอมเมนต์บอกได้เช่นกันแล้วพบกันใหม่ค่ะวันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ